ขอบพระคุณ ร้านเสด็จซอยสี่ ร้านเสด็จนะซอยสี่เต็งวันนี้จะกลับบ้านให้มาลาวที่นี่ในลังใบยกหนึ่ง ใครต่างป้าสำเร็จรูปมากมายใครจะซื้อจะเอาไว้ช่วยก็เชิญได้ที่ร้าน เสด็จซอยสี่ หายค่าของสุภาพสตรีให้มาลาวอร่อยผู้ที่ชนะเด็กเดียวใจไม่วงเล็บว่าไงนายนู่หนุ่ย อ่ะ ไอ้หนุ่ยมันก็เรื่องปันนี้แหละจอมเนี่ยอาจารย์ว่าเมื่ออาจารย์เลยล่ะก็บนไปจวดกับจ้องหน้าหน้าเนี่ยจอมนี่อ่ะ เดินทางให้ปลอดภัยลูกหน้าครับผมนมัสการลา นุสิทธิ์นุศาสตร์ก็เจอกันอีกนะน้องขอให้โชคดีนะประเทศถาวยราชขอบใจละ ผมนมัสการลาพระอาจารย์โชคดีลูกนะสุขาสังกัดซาสมัคคีอย่าแยกทางกันครับผม นายเทงดูแลองค์ชายให้ดีลูกหน้าเธอนี่เหมือนเปลือกผลไม้ เราจะเนื้อในปลอดภัยพอเปลือกมันเป็นผู้ที่มั่นคงครับขอบพระคุณและท่านอาจารย์ผมได้ความรู้ขึ้นจังปล่อยท่านอาจารย์ในเจียมร้อนจะไม่ลืมพระคุณดีลูกเจริญพรสาธุครับ อาจารย์ครับเรือลูกผมไปดาวจ้องอาทิตย์เนี่ยอาจารย์ผมรับตึงอันนี้นกลงว่าจุกผมอาจารย์ช่วยให้กล้วยกันนะตึงปลากัดกลางล่างกันไอ้นอนน้ำกันอย่างนี้ตึงอันนี้ไก่จนตัวนู้นให้จะออกไปได้แล้ว อ๋อแล้วไม่ว่าจากวัดว่าหรือจากกลับพระบุรี เหล่านั้นไม่ว่าโยกี อวยพ่อนาย เหล่านี้มาแยกทางกับเพื่อนชาย ที่หน้าวัดพระตาฤาษี พระโอรสวยราช เสด็จยังรังตานีจะตั้งสักทีมาเดินทาง อ๋อเราจะกังนิยาย เรากระผมจะกังนิยาย เหมือนนกน้อยในกรงทอง พี่นามีแต่ความมองเศร้าตุกคำเจ้าแสนตุกหนัก พี่ตอง ตีน้องตุกกักตุกกัง ตามพระอาจารย์สักเท่าไร แต่ไม่เคยบอกให้ได้รับฟัง น้องตุกขังอยู่วัดว่า มาหลายปี พระอาจารย์ซ้ำอังออกแล้วนี่นอกวัดว่า อรองยังไม่รู้ปัญหา พี่ต้องหน้าในเรื่องนี้ พี่รู้ข้าวเล่าความให้น้องเศร้าข้าวใจตี ว่าพระโยคีงามออกนอกวัดว่า มันเป็นเพราะอะไร ออตื้อกำเนิดมาเกิดกาย ตอนนั้นไม่ว่าแสนจะกังวล พี่ตอง น้องถือกำเนิดเกิดกายไม่ว่าตุกกังวล ไม่รู้เหตุผลสักที ไม่รู้น้องพิมพ์จันมีกรรมแต่ชาติไหน แต่นี้พี่ทองคะ พระอาจารย์ออกจากสำนักวัดหนองแสงไปตั้งแต่เช้ามืดครับ ไปแต่มืดมืดเลย In the morning ทำไมนะ ท่านอาจารย์นี่สั่งเด็ดขาดเลย ว่าอย่าให้พิมพ์จันทร์ออกนอกวัดว่าไปไหนโดยเด็ดขาด ถามก็ไม่บอกว่าเพราะอะไรบอกว่าอย่ารู้เลยอย่ารู้เลย พี่ทองรู้ไหมว่าทำไมพระอาจารย์ไม่ยอมให้น้องพิมพ์จันทร์ออกนอกบริเวณวัด คือตั้งแต่ตื้อกำเนิดเกิดมาค่ะ อยู่แต่ในวัด ทางทิศเหนือน้องไปได้แค่ไหน บ่อน้ำค่ะไอ้ยะล่ะคะ ทางทิศใต้อะน้อง ไปได้แค่บริเวณต้นพิกุลนั้นล่ะไปแค่ต้นพิกุลค่ะออกนอกวัดไม่ได้อะ คือปันเนตน้องพิมพ์จันทร์ สิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ห้ามหนึ่ง สิ่งใดที่พ่อแม่ห้ามนึง คือบางทีเขาไม่อยากจะพูดให้เรารู้เราก็อย่ารู้แต่เราปฏิบัติตาม ก็ฉันอยากจะรู้เหตุผลล่ะ ว่าทำไมที่ฉันไปไหนไม่ได้ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่นะ สักวันอาจารย์แกบอกเอง น้องพิมพ์จันทำไรวันนี้อาจารย์สั่งเอาไว้ เก็บดอกไม้บูชาพระ ต้องอะต้อง วันนี้อาจารย์สั่งเราว่าทางมะพร้าวที่ล่นลงมาในวัดเท่าใดเก็บกองไว้หมด เก็บกองไว้กับที่วันนี้เราจะเป็นผู้เก็บทางมะพร้าว พี่แก้วทำอะไรคะ อาบน้ำใช้ห้องน้ำ ไอ้เรียกมึงทำอะไรเรียก อาจารย์สั่งว่าเรือ ให้คอยเป็นผู้อำนวยการเดินตรวจป่ะ เป็นผู้อำนวยการเดินตรวจแม่นแล้ว ตรวจไรอันขี้หมาในวัดอ้อแล้ว พี่ทองพอจะนึกเดาออกไหมทำไมอาจารย์ไม่ยอมให้ฉันออกนอกวัด เพราะว่าอาจจะเป็นปลอระระเอยครับอะไรนะคะอระระเอย อะไรล่ะหึงครับ แม่มอระระเอยหึง หึงเพราะอะไรเพราะน้องสวยแล น้องพิมพ์จันนี่สวยรู้ไหม สวยหมายความว่าไงล่ะมึงเลย แต่ดูซี่แกกักกันเอาไว้เพราะแก ถือว่าออกไปนอกวัดเวลานุ่มได้จีบเศร้าได้จีบแกไม่สามารถไปพูดได้ ถึงอายุแต่ในวัดน้องสวยมากจริงเลยครับสวยหมายความว่าไงสวยหมายความว่าใส่น้ำน้อย ถ้าสวยมากดิบผอมมึงเลย ไม่ดูปลื้มคนโบโบโยกไกลๆกันไป ใครอ่ะแล้วน้องพิมพ์จันเล่อ่ะ ศิษย์อาจารย์สี่คนนะ ศิษย์อาจารย์สี่คนโบจ้องจะลาดจ้อง ใครโง่ใครฉลาดอ่ะโอ้โห ศิษย์อาจารย์สี่คนน้องเล่ตรงผมผีน้องเล่ตรงผมผีเล่ตรงผมน้องพิมพ์จัน พี่ทองนี่ทรงผมนี่หล่อจริงนะไตรตะละตะไต นี่ไม่รู้เลยคุณรูปแบบดนตรีมากี่คราววันนั้นทุกคืนทุกคืนเลยทรงผมพี่ทองนี่หล่อมากนะ แล้วมิ้นจริงมิ้นปากไอ้ทองโอ้ แปลงควันเรามั่งนี่ทอง แต่พี่ทองนี่มีกลิ่นปากจริงนะ รักษากลิ่นปากข้าวแก่ก้นชอบพูดแล้วมิ้นใจ ไม่รู้รักษาหรือแกแปลงที่ควันหมดไรก็ไปในปากเราเหี้ยวเลยมิ้นเหี้ยวเลย ขนาดนกเขาคอยบางท้องอมน้ำพ่น3 วันนอนขึ้นเลยว้า มึงเชื่อไหม ปากมิ้นนี่เลยปากมีกลิ่นจริงแต่กูเป็นแชมป์มวยมาแล้ว4 ปีปลอปากนี้ แกเป็นแชมป์มวย เป็นแชมป์มวยปลือโอ้ขึ้นจากมวยไงไอ้ปลองดึงปลองดึงปลองดึงปลองจะปลองดึงปลองพอกอดกอติดไม่ต้องแต่งเข้าทำเรือ พอแต่มันกูต่อสู้คมเลยพวกกันแล้วกูควันร้องไห้ ไม่เกินหยอกซ้ำนอนนี่เพื่อมิ้นอยู่ไม่ติด4 ปีเลยกูเป็นแชมป์ แต่มันเสียแชมป์เรือมากับไหนกับมันไปกับนั่นแหละ จบงานปีใหม่จบงานปีใหม่ติดถุงซอง ไปพบกันนักมวยคู่ต่อสู้กูขึ้นมาป้อมนี่ โจ้คิดว่าแว่นเซ่วงมัน ขวยบ่าวนี้ไม่เกินหยอกซ้ำ ต้องไปต้องไป พอขึ้นหยกหนึ่งกรรมการจะมือชกปลองดึงปลองจับปลองกูก้าวกอดคอกูอาปาก กูตะวันเลย ถ้าเหลวมันแก่หัวแต่ปลึบปลึบ ช่องตีบัตรเพื่อจางตองช่องหูเต็มอย่างยังเลยมัน เต็มอย่างยังเลย ถ้าเว้ยมือได้ปั๊บก็แต่แกมกูหมดหยกปีเลี้ยงก็7 มิ้นทั้งตัวแล้วกู พอก้าวก็พออาปากมันเอาอู้เข้ามาอุดแต่รูหูกูแกเว้ย ไอ้ปากเพชรฆาตเจอกับหูมรณะอ่อนแล้ว ฉันสวยแล้วทำไมไปไหนไม่ได้ล่ะ อาจารย์แกอึ้งนี่ครับ ข้างนอกนี่มีอะไรบ้างพี่ทองสนุกไหมคะโอ้ ถ้าออกจากตรงนี้น้องนะน้องเห็นภูเขาไหม ที่นั้นมีน้ำตกอะไรนะคะน้ำตกครับ น้ำตก ครับ น้ำตกเป็นยังไงอะน้ำตกมันคล้ายๆลาบมันแล้วแต่หั่นเนื้อชิ้นใหญ่อ่อนแล้ว มีน้ำตกและมีอะไรด้วยครับมีน้ำตกนกรง ดอกไม้เสียงธรรมชาติโอ้ยอยากไปจังเลยเดี๋ยวต้องอย่าอยู่ยงเด็ก เด็กไว้นี่แกเราไปคิดไปกันมันปรือ น้ำตกสวยไปหมดเลยเลยครับ ได้ยินเสียงน้ำตกเสียงนกมันร้อง อ๋ออะไรครับ นี่พี่จมด้วยปากให้น้องฟัง น้ำเจิงนอง ไหล ลงมา ฟังเสียงนกวิ่งออกมันร้อง ทำนกทีเดียว อะไรอะไรอะไร พยายามไล่นกแรงเลย เราฟังเสียงนกนาวีออกมันร้องไปแลตะนอง ในดงในป่ามีน้ำตกลงเป็นจันจันถ้าเราชวนกันลงอาบน้ำโอ้ ตรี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  โจมเอ้ยจมน้ำสวยหนักหน้าพออาบน้ำเสร็จไปร้านจะเด็ด ซอยซี่ลังใบยกหนึ่ง น้องเออก็ใกล้เสื้อผ้าไปไม่จากคนดีซื้อที่นี่และช่วยบาทตา อ๋ออะไรกันนั่นแหละ หรือน้องจะเอาเสื้อเชิ้ตก็ต้องไปร้านไอ้กิวซอย 4 คุณสุพจน์รัตนบุรี คนนี้มีน้ำใจอยู่นักนะ หรือจะไปที่ตึกใบหยก 2 และน้อง ไปที่ร้านของคุณธนาพล มีขวด คนนี้น้องเออ เป็นคนที่ใจดีเหมือนกันน้องยา เสร็จแล้วเราไปเที่ยวกันที่น้ำตก ไปชมเสียงนกเสียงกา น่าจะไปตรี ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือฮะ กรุณาเปลี่ยนเป็นเหนียวหลามนะครับ อ่อนแล้ว โอ้ ธรรมดาเลยแกว่าเสียงปรบมือนั้นเป็นมาลัยจากสรวงสวรรค์ เป็นสิ่งอันสูงสุดใช่ไหม พี่ทองนี่ฉันไม่รู้เลยว่าเสียงดีขนาดนี้ โอ้โลโก้ น้องปิ่มจันทร์ค่ะ น้องไม่รู้ว่าพี่คือใคร ไม่รู้จริงๆอะ เอากันแหละ พ่อของพี่อันเดิมจริงๆ อันเกน้องเอ้ย อ๋อ พ่อก็จากวุฒิมึงอย่ามาหาของก็ยาวๆ กว่านั้นเลย พ่อของพี่อันเกน้องเอ้ย อยู่เล แม่ของพี่อันอยู่บอกก็เรียกกันว่าเป็ดวา แต่พี่ทองเสียงแกดีจริงๆ อะ น้องไม่เคยได้ยินเลย ไม่เคยรู้ว่าพี่ทองเป็นนักร้อง ไอ้ยะละกะ เลยหอมนะ หอมอะไรอะ นี่แม่เจ้านี่ไม่รู้หรือหอมทุกคนนี่ หอมจริงเลย หอมเหมือนแป้งลามาก ว้า หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน พี่ทองนี่คือเสียงดีจริงๆ ได้ตายกูเล่ ได้ตายกูเล่ เหตุต้องไปเก็บตังค์เปล่าได้เลื่อนไล่ตังค์เนี่ย สิทธิของเรา เราเก็บอะไรก็ได้ อาจารย์ลบมาโตเขียนดอกเดียว เขียนเรา เราเขียนให้กันเลย ไม่น่าจะ แหม พี่ทองนี่เสียงดีจริงๆ เลย ทำไมร้องเพลงนี้ไม่จบล่ะ ให้มันไม่อ้อนร้องจบนี่ หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดเม็ด ว้าย ใครบอ ก็เห็ดเม็ดแล้ว บักทองนั่นเสียงมันดีแต่ว่าเนื้อมันไม่ค่อยมีแต่กระดูกกับขนมันนั่นแหละ พี่ทองไม่รู้หนังสือเหรอนี่พี่ทองจะร้องเพลงนี้ที่จบนะพิมพ์จันทร์คล้องพวงมาลัยให้หนึ่งพวง คล้องให้ผีค่ะคอยยกเกาะพีพีที่กระบี่ให้หนึ่งเกาะป่ะ เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอะไรกัน ไม่รู้เห็ดเม็ดน้อย เห็ดแกรงเห็ดแกรงปลอมมึง แกช่วยไหนดิช่วยไหนดิ ช่วยจอดในตีตี เราเอาพวงมาลัยนี่น้องพิมพ์จันทร์ให้จริงน้องให้จริงๆค่ะ คล้องพวงมาลัยให้พี่ทองเลยจากใจน้องพิมพ์จันทร์ค่ะโอ้ยบักทอง ร้องเพลงนี้ได้จบนั่นลูกๆหลานๆพี่น้องชาวปากใต้บ้านบักทองนั่นหุยก็ให้พวงมาลัยเยอะแยะแล้วคอยยกเกาะพีพีให้หนึ่งเกาะยกเกาะสมุยให้หนึ่งเกาะ ของมึงเออ ก็รู้ว่าลองมาจบนี่เขาไม่เจือปุ้มเลยน้อง น้องพิมพ์จันทร์ให้จริงน้องนะค่ะเอ็ดไรเอ็ดไรเอ็ดตับเตา ช่วยดีแกช่วยดีให้พวกเราออกตึงหนอกด้นเนี่ยพอปนจากต้อยไปนี่เดี๋ยวเราไปทุกดิ ช่วยไหนไอ้ตีดิเขาจะคุยจ้อนให้ไอ้ตีลังจำไว้นะครับใจเลยขอบใจเลยนะ มึงกวางแล้วคุยบอกแกลัง น้องพิมพ์จันทร์ค่ะพี่จะร้องให้จบเลย จริงหรือเปล่าจริงเลย พวงมาลัยได้แน่แน่นอนไอ้ออกไปอีกนิดค่ะเหม็นปากครับ แต่ชอบนักหน้าเบียร์นี่บูดเลยต้องมึกไปเม็ดเม็ดบูดเลย กูเพิ่งเห็นนี่ไอ้รุ่นเบียร์บูดป่ะ หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน โอ้ รวยระริน เคล้ากลิ่นของฟาง แอดตับเต่าเห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเต้ายานาง มองเห็นบ่วง สลาง ลอยปริม ริม บึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆลองเอื้อมมือค่อยๆเอื้อมไม่ถึง ได้เหรอครับ อ้าวทำไมหยุดจ้ะล่ะ ร้องต่อไปดีครับฟังอยู่เพลินเพลินนะต่อไปเลยบางท่องยาวโลดยาวโลด เฮ้ยเหรอ เดี๋ยวแล้วกูก็นึกก่อนโอ้เร็วกันเลย อะไรอีกแล้วสิ เฮ้ยเหรอวะ กูก็ไม่ได้แล้วเฮ้ยวะกูก็ไม่ได้แล้ว กูก็ไม่ได้แล้วเฮเลื่อนตามใจมึงอะที่เหลือนั้นตามใจมึงเพลงบ้าไอ้ไรกัน มีที่ไหนเพลงกูก็ไม่ได้แล้ว บอกแล้วบักทองเอ้ย รู้เปรตไรมันเราบอกกับเราก็ไม่ได้แล้วกูป้ามันตั้งจ้องซอยแล้วเว้ย ไปน้องพิมพ์จันทร์ทำงาน นี่อยากจะไปเที่ยวข้างนอกจริงๆถ้าเป็นนั้นไป ไปได้ไงอาจารย์บอกห้ามไปอะ เราไปขออนุญาตแกแล้ว ขออนุญาตอาจารย์ไม่อยู่อะ ไปบอกม่อน แลจะเป็นหน้าเหลืองย้อนแดกนะ อย่าไปน้องพิมพ์จันทร์นี่น้องรู้ไหม พระอาจารย์สั่งห้ามเด็ดขาดอย่าดื้อครู ตอนนี้น้องพิมพ์จันทร์มีมิตรอยู่สองคนคือหนึ่งมิตรแท้สองมิตรเทียม มิตรแท้แนะนำประโยชน์มิตรเทียมจากชวนชิบหาย นี่มิตรมันรวมโอแต่รวมมิตรใส่น้ำหวานให้ถึงเติมน้ำแข็งชับอิลีแท้เนี่ยไอ้ร้อยรวมมิตรนั่นแหละอ่ะ ไปไหมครับไปขออนุญาตเอง ขออนุญาตใครอ่ะขออนุญาตม่อนกันเลยนี่อาจารย์แกนอนนู่นอยู่ทุกคืน น่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียด อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตพาน้องพิมพ์จันทร์ไปเที่ยวสักพักนะครับ อย่าไปไอ้กลับเย็นนะลูกนะครับแหล่พูดคนเดียวแลกคนเดียวเดี๋ยวอุบัติ ต้องใครซื้อนมตังก็รับผมกินจากจินนะครับจิบกว่าตากลับแรงเฮงนี่ ผมพาน้องพิมพ์จันทร์ไปเที่ยวไม่น่าเนี่ยอาจารย์เดียวครับ ไปเลยลูก